สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาขึ้นเขาที่
เขาบ่ต้องซีกล่องให้ไป
เขานางบวชนะครับ ที่จังหวัดนครนายก นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
อันนี้ต้นไม้
เรามาดูกันว่า จะสูงแค่ไหนนะครับ เราจะไปขึ้นบนนู้นนะครับ บนยอด ตรงนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นศาลเจ้าแม่พรหมานะครับ ศาลเจ้าพ่อพรหมา
บอกเขาต้องไปตัดมา
เจ้าแม่ใบสีนะครับ
ตัดมา ว่าไปจุดนั้นจุดนี้คนบ่เที่ยวหลาย
บริเวณรอบๆวัด นะครับ เราพาเด็กๆขึ้นไปครับ
คนมันหาสองโคบ่เห็นอีพ่อต้องตั้งว่าอันนั้นรังสรรค์ Channel คือซื่อภาษาอังกฤษแล้วเขียนคำว่า Channel ข้างหลัง
เราจะขึ้นไปเที่ยวบนเขานะครับ
สิฮอดบ่
<laughs> ขึ้นไปไหว้พระข้างบนครับหลวงพ่อ ครับ227ขั้นใช่ไหมครับ โอ้ครับ ครับผม
มันก็สั่นแท้
ครับ ครับ
ย่างซ่าๆ
227ขั้นนะครับ หลวงพ่อท่านบอกนะครับ
มันหอดมันที่เหรอ
นี่นะครับ
เหนื่อยล่ะ
เรามาดูกันครับ
เอาเบิ่งเฮาสิได้จักบาท
นี่พญานาคองค์ใหญ่นะครับ ก็ ทางขึ้นก็ดีนะครับ ไม่ ชันมากนะครับ มีราวให้จับขึ้นไปครับผม
บอกว่าเขาจะเป็นประวัติศาสตร์
ฮะ
เขาจะเป็นประวัติศาสตร์
ไปเบิ่งประวัติศาสตร์
บ่แม่นเขาเป็น หยัง คนผู้หาที่ฟัง เรื่องสั่นเรื่อย
โอ้ เหนื่อย
เขารวยแล้วบ่วะ
ไป ตามขึ้นไปตามขึ้นไป
ยาวเลย นี่แหละ
นะนั่งซ่อมไงก่อน
พอไปตัดออกจะหมุนสักครั้งคู่มือ
โอ้ยนะ
เอาน้ำแม่ลูกกิน
สูงครับ
คือบอกว่า จะหนีจะเก่าไป
อันนี้ น่าจะอีกครึ่งหนึ่งครับ ไปต่อ ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็สู้นะครับ
ทำไงท่านห้องหอด แม่ถามว่าหอดบ่ บ่
ฮอด
หอด
สู้เมื่อยก่อนครับเมื่อยแห้ง ปวดขา
พ่อมันสุดอยู่หอดบ่
บ่ โมโหคือกัน
พอรู้ว่าครั้งแรกที่ ยัง
ไปขึ้นไปต่อมาเนี่ย ไป เมื่อยครับ ก้าวขาสิบออกแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วครับ
เก่ามา ยังมันหมด
เดี๋ยว เอาน้ำมากินเลย ไปต่อ ฮอดและบ่
มันเป็น ทุกทีขุด
สาธุ อันนี้
สามมันเดี๋ยว
จะเป็น ศาลแม่นางอรพิมนะครับ สาธุ
ขึ้นต่อไปหาก่อนพลอยได้
ธรรมชาติมากนะครับ มีต้นไม้นานาชนิด อันนี้ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ เขาจะมี ประเพณีขึ้นสรงน้ำแม่นางอรพินนะครับพระบนเขา อันนี้เป็นต้นกระบอกนะครับยังไม่โตเท่าไหร่ ไป เราจะพาไปดูองค์พระข้างบนนะครับ มานะครับ ใครอยากขึ้นมาเที่ยว มาไหว้พระนะครับ
คือออกมาเดี๋ยว เป็นข้าวอะไรที่ สิ่งที่
นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยหอบเลยครับ อันนี้จะเป็นองค์พระประธานนะครับ อันนี้ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรังสรรค์ตลอนทัวร์ด้วยครับ